<laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนในวันนี้ตอนนี้นะไปก็จะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 ในเกม Roblox กันเนาะแบบนี้ก็เป็นแบบที่ตาไพเนี่ยไม่ได้เล่นมานานแล้ว แต่ว่าเป็นแบบที่ทุกคนเนี่ยคงชื่นชอบไว้ตาไพเล่นอย่างแน่นอน เพราะว่าทุกครั้งที่ไพเล่นแบบนี้คือทุกคนก็จะเข้ามาดูเยอะมาก ก็มาตาไพก็กลับมาเล่นอีกแล้ว ก็ตาไพก็ไม่ได้เล่นไปประมาณไม่กี่วัน เอ๊ะ ไม่เลย อาจจะแบบเกือบครึ่งเดือน เอ๊ะ น่าจะเกือบเดือนได้แล้วมั้งเพราะว่า มันก็นานพอสมควรอะเนาะทุกคน ก็แบบนี้คือตาไพเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเบื่อแบบนี้ง่ายพอสมควรนะ อีกอย่างเนี่ยคือเวลาที่ตาไพมาเล่นแบบนี้ทีไรอ่ะคือตาไพอ่ะมันก็เจอแต่แบบอะไรก็ไม่รู้ก็คือเป็นแต่ innocent หรือไม่แน่ก็ฆาตกรมันไม่ยอมฆ่ากันอะทำให้ไพแบบอารมณ์เสียเพราะว่าแบบคือตาไพเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลามาทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกม เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมไปแล้วคือตาไพเป็นคนที่แบบว่าแบบ ปิดเทอมนี้คือตาไพแบบ ไม่อ่ะ ไม่ได้ทำหาอะไรเลยนอนวันวันก็เอาแต่นอนแล้วก็แบบนั่งดู TikTok ไปวันๆน่ะเออ โอเค ทุกคนมาเกมก็เริ่มแล้วตาแรกตาไพได้เป็น innocent ก็เป็นธรรมดาที่เราจะได้เป็น innocent เป็นตาแรกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไปเรื่อยๆนี่คือแบบก็เริ่มที่จะไม่โอเคอุ้ยเบคอนอย่าพัก ตาไพเนี่ยก็ไปซื้อท่าเดินนินจามาเนาะก็อาจจะเห็นในว่าตาไพเนี่ยอาจจะเดินตลกนิดนึงไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีคนสักกี่คนมองว่าตลก ตาก่อนหน้านี้คือตาไพก็เล่นไปแล้วตาหนึ่งไว้ซึ่งตาไพอะตายเป็นคนแรกเลยเพราะว่าฆาตกรแบบเหมือนเล็งตาไพไว้ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วแต่ว่าตานี้ผมว่าจะไม่โดนเล็งนะเพราะว่าถ้าแอนิเมชันหรือเปล่าทำให้ไพโดนตายเป็นคนแรก แอนิเมชันเพลงว่างั้นเถอะอุ๊ย ฆ่ากันแล้วอะ เฮ้ยคนนั้นหรือเปล่าวะ เห็นเสียงมาจากฝั่งนั้น เสียงมันมาจากฝั่งไหนวะคนนี้มันเคยเป็นมาแล้วรอบนึงนะมันไม่น่าเป็นอีกหรอก เฮ้ยไอหุ่นยนต์เป็น ชัดเจนถือมีดแบบนั้น หูฟังเข้าไปคือแบบ เสียงเบาไปไหนวะเนี่ยทำไมนภัยเดี๋ยวไม่สามารถจับทิศทางของการเสียงได้ว่าแบบมันข้ามมาจากฝั่งไหน โอเคมาตอนนี้คือตายแล้ว1 2 3เดี๋ยวเอ๊ะในห้องนั้นสาวว่ามันฆ่าศพแรกคือมาอยู่ที่ห้องนั้นใช่ไหม อ๋อไม่ได้เป็นอ๋อคนนี้หยิบปืนมันหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ตายอาจจะเป็น sheriff แล้วนะแล้วผู้หญิงนั้นไปหยิบปืน เป็นไปได้ ใครมีร่มไหมนะถ้าไปพาร่มมาด้วยเวลาแบบฆาตกรมาใกล้ๆคือแบบฟาดด้วยร่มแต่ที่ไหนเราหยิบไม่ได้ค่ะ มันเป็นแค่ของ prop ไปเฉย โอ้โหตกใจ ฆ่าไปแล้วอีกหนึ่งศพ อยากรู้จังว่าใครเป็น sheriff ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าคนที่ยืนนิ่งๆเนี่ยแต่ว่าเอาเดอะเรียบร้อยขยับแล้วพูดถึงก็ขยับเลย นั่นไงมันมาแล้ว หยิบหน่อยเร็วใครที่มีปืนอ่ะผู้หญิงคนนั้นอาจจะมีปืนก็ได้นะแต่เขาไม่ยอมยิงสักทีนึงเนี่ยหรือยังไม่รู้ทีว่าใครเป็นฆาตกรแต่มันควรจะรู้ได้แล้วนะฆ่าไปหลายศพแล้วเนี่ย ตรงนี้นอนกองกัน3ศพเลย สักศพไม่ใช่ sheriff สักศพหนึ่ง ตายไปอีก2เราลองย้อนกลับไปดูอาจจะมีคนที่เป็น sheriff สักคนหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนนำไปแล้วอะ โอ้โหเกมนี้คือมันมาแบบน้ำๆไปแล้วเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ได้จุกนิดนึงอะนะแต่ว่าอยากยิงฆาตกรเนี่ยจะได้ตื่นเต้นนิดนึง โอ้โหมันเดินออกมาแล้วอะ ผู้หญิงไปเก็บปืนไป ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เป็นปืนแล้วใครเป็น ไอ้ยาแบบเกมนี้ไม่มีปืนเหรอปืนออกไปแล้วแน่เลย หรือผู้ชายนี้เป็นปืนวะเธอไม่ยอมยิง อาจจะใช่เดี๋ยวเราดูเกมเดี๋ยวเราจนจบเกมมันจะเฉลยว่าใครเป็น murder กับ sheriff เราจะได้รู้ขี้หน้าว่าใครมันเป็น sheriff ที่ไม่ยอมยิง โอ้มันดักมันดักมันดัก เรียบร้อยเรียบร้อยไอโบเฮ้ยมันเป็น sheriff หรือเปล่าวะอยากไปดูแต่ดูตอนนี้คือไม่ทันแล้วมั้ง ไม่ใช่ โอ้โหอีบอลบอย มันเป็น sheriff ทุกคนแต่ตอนนี้คือเราไม่เคยเห็นมันเลยนะมันน่าจะเป็น sheriff แล้วมันก็ออกไปเลยตั้งแต่วินาทีแรกเกมดีมากคือเวลา sheriff ออกอ่ะคือเกมนี้มันจะแบบทุเรศอย่างนั้นก็คือแบบมันจะแบบพอคนนั้นหายคนนั้นออกไปอ่ะปืนมันหายไปด้วยเว้ย แล้วคือแบบมันเป็นอะไรที่ทุเรศมากจริงๆมันจะมีอยู่เกมนึงว่าที่ลักษณะการนี้คือมันคล้ายๆกันก็คือ Murder Party แต่ว่า Murder Party อ่ะเวลา sheriff หรือว่าฆาตกรออกอ่ะเขาจะทิ้งของตกไว้เว้ยคือถึงแม้ว่าเราจะออกแต่ของไม่ได้หายไปนะแต่ของมันจะตกอยู่ตรงนั้นตรงที่เราออกอ่ะคือมันเป็นแบบอะไรที่ดีมากแต่เกมนี้คือแบบไม่อ่ะ ไม่แก้ปัญหาอะไรเลยพอสร้างเกมเสร็จนี่แม่งไปเด็กแล้ว คนสร้างเมย์มันไปนอนแล้วอ่ะไม่มาดูเกมเลยนะทีมเมอร์ออนไลน์เดทติ้งบาร์เลย มาตานี้ ตรงนั้นเนี่ยมุมก็เยอะๆเรียบร้อยฆ่ากันละส่องหน่อยว่าใครเป็น วิมันฆ่ากันตรงนู้นอะ เบคอนเรียบร้อย ตรงนี้หลายคนเลยอะ เอ้าคนนี้เป็น sheriff เฮ้ยจะยิงเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะยิงเข้าไปเลยนะโอ้โหเกมเอ้ยไม่ใช่มันนี่มัน ยิงได้ยังเนี่ยเห็นเสียงลูกกระสุนเมหลายดอกนะ ฆ่ามันเลย ยิงผู้หญิงนั้นหรือเปล่าเนี่ยอย่ายิงมั่วเว้ยโอ๊ยมันมาทางนู้นมาทางนู้นมาทางนู้นกูเห็น เรียบร้อยมันตายแล้ว เอาผู้หญิงนั้นตายแทนมันไม่ได้ตายแต่ผู้หญิงนั้นตาย เอาเรียบร้อย เย้ยิงโดนด้วยว่ะ เก่งอยู่นะไอ้บ่าวเนี้ย เฮ้ยแต่งงมากกันนะคือเมื่อกี้คือแบบมันไม่ตายแต่ผู้หญิงตายแทน งงค่ะ โอเคทุกคนมาถ้าใครเป็น innocent เช่นเคย สงสัยนี่คือ Tapthai คงแบบต้องไปอัดหลังๆแล้วเกมที่แบบ Tapthai มานานๆแล้วอะเช่นแบบอัดตอนแบบเกมที่4เกมที่5ตอนที่ Tapthai เล่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ Tapthai อะมาถึง Tapthai ก็อัดเลยไงแต่ว่าคือยิ่งมาอัดเลยดวงก็ยิ่งไม่มีไงเฮ้ย มันมีผู้หญิงต่างๆ Tapthai มาเหมือนมันจะฆ่าไปเป็นคนแรกมันรู้ได้ไงว่า Tapthai อันนี้เป็นหนัง hotel ทุกคนเป็นหนังที่ ฆาตกรเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะฆ่าเท่าไหร่เพราะว่าด่านเนี้ยเวลามันฆ่ากันนะมันเห็นได้ง่ายๆเลยเว้ยแต่ว่า มันก็ฆ่าได้อยู่ดีป่ะวะ Tapthai นี่ฆ่าที่โล่งแจ้งเลยช่างหัวมันอะ คนไหนฆ่าได้นี่กูฆ่าแม่ง <laughs> ถูกไหม ฆ่ากันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าใครเป็น อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เปล่าเนี่ย โอ้ยเดินไปเลยแล้วกันเอ้า มีคนยิงปืน เดี๋ยวใครเป็นอ่ะ ไอ้สมส้มเปล่าวะ เอ้า ไอ้ตรงลิฟต์แน่เลย ใช่ไหมเอ๊ะหรือด้านบนวะ ยังไม่เห็นด้านบนแน่เลย เพราะถ้าไปได้ยินเสียงอะ เห็นนะเห็นนะ ตรงบันไดอะแปลว่า มันน่าจะฆาตกรน่าจะดักตรงบันได อุ๊ยเหมือนมีเห็นใครล่วงไป หรือว่าฆาตกรอยู่ตรงนี้วะ ทำไมไม่ค่อยเห็นวะ อ๋อฆาตกรอยู่ตรงมุมตรงนั้นเหรอมันแคมป์ค่ะทุกคน เอาแคมป์จริงด้วย แคมป์แบบนี้ผู้หญิงคนนั้นระวัง เอาไปหยิบปืนแล้วใครก็ไม่รู้ ใครไปหยิบปืน สองคนนี้แต่งตัวเหมือนกันเลยเว้ยถ้าพายคิดว่าอาจจะเป็น teamer ก็ได้ ไม่ยอมฆ่ากันด้วย อีห่า ไม่ยอมฆ่ากันเรา อีแก๊งตุ๊ดแหลกเอ้ย เนี่ยไม่ยอมฆ่ากันนะ ดูมัน คนไทยปะวะถ้าคนไทยกูจะ report มัน แล้วคนต่างชาติกูไม่ report อะผิดเหมือนกันเว้ยยิงมันเลยเรียบร้อย อีควาย น่าจะเป็นพวกอาหรับเบียนมากกว่านะเพราะว่าพวกอาหรับเบียนมันจะชอบใส่เสื้อแบทแมน อันนี้คิดไปเองหรือเปล่าหรืออคติกับคนอาหรับ โอเคทุกคนมาตั้งไปจะเล่นอีกเกมหนึ่งอู้ได้เป็น sheriff ด้วยมาตอนนี้ไปได้มีบทบาทแล้วแต่ว่าถ้ามีบทบาทนี่ก็ขอแบบมันได้แบบแสดงบทบาทได้อย่างเต็มที่นะไม่ใช่ว่าแบบมาถึงกูก็ตายเป็นคนแรกเลยกูไม่อยากตายเป็นคนแรกกูอีคาน เฮ้ยไอบอลกูขอไม่อยู่ข้างๆมึง เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงมันเดินมันตามไปมา ก็ไปจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ว่าไพเนี่ยยืนยันได้เลยว่าจะตัวเองจะไม่โดนฆ่าเป็นคนแรกแน่นอนเพราะว่ามันเป็นที่ปิดทุกคน แล้วไพเมื่อกี้ตาไพติดบั๊กทุกคน ติดบั๊กเลยแบบเนี่ยแล้วพอตัวเองเป็น innocent ทำไมแบบฆาตกรไม่ยอมฆ่ากันนะ ฆาตกรไม่ยอมฆ่ากันทุกคน Tapthai จะแบบอยู่ได้อย่างไร เอ๊ะหรือมันเอานินจามาวะ แต่เซิร์ฟนี้คือไม่รู้นะว่าใครไปเอานินจามา ฆ่ากันดิวะ แต่เสียงเดินอ่ะ มันยังอยู่เท่าเดิมนะ เพราะว่าถ้าไปคิดว่าฆาตกรอาจจะไม่นินจาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันจะเงียบจริงๆอ่ะถ้าไปฟันธงเลยว่าเป็นนินจาแน่นอน แต่อันเนี้ยเสียงเดินมันยังแบบมีคนเดินเป็นพ่านอยู่ ถ้าไปคิดว่าน่าจะไม่ใช่นินจา โหไปดีขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆแล้วต้องไปเป็นโดโรเรส วิฆ่ากันแล้วฆ่ากันแล้วฆ่าแล้ว โอเค เต็มเต็ม <laughs> โอ้โห ตกใจนึกว่าจะไม่ฆ่ากันแล้วที่แท้ที่แบบไม่ยอมฆ่าเพราะว่าแหลกนี่เองหาจังหวะไม่ได้ โอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ Tapthai ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละไปแล้วจ้า บ๊ายบาย